มาดูท่อนโซโล่ครับ intro เพลงนี้ เริ่มต้นด้วยคอร์ด F นะครับท่อนโซโล่เป็นคอร์ด F ครับสาย 2 ช่องที่ 6 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 5จากนั้นขยับลงมาสาย 2 ช่องที่ 8 ดันเสียง คลายลงมา จากนั้นถอยขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 5 6 ครั้งที่ 2 ดัน หนึ่งเสียง ลงมาช่องที่ 6จากนั้นขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7 ตรงนี้ pull off มา 5 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 3 จากนั้นขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 5 สาย 3 ช่องที่ 2 3 5 สาย 2 ช่องที่ 3 5 6 ดีด 1 ครั้งแล้วก็ดัน 1 เสียง แล้วขยับมาสาย 3 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 6 เหมือนเดิม 8 ดีด 1 เสียงดีดอีก 1 ครั้งแล้วก็ดัน 1 เสียง แล้วก็ถอยมาช่องที่ 3เลือดสาย 3 ช่องที่ 5 สาย 2 ช่องที่ 5 6 แล้วก็ดีด 1 ครั้งแล้วดัน 1 เสียงดันขึ้นไป ลงมาช่องที่ 6ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 7 pull off มา 5 สไลด์ถอยหลังมาช่องที่ 3จากนั้นเรามาสาย 2 ช่องที่ 8 ดันขึ้นไปก่อน ดันเข้าไป 1 เสียงก็คลายลงมา โอเคครับ มาดูท่อนโซโล่กลางครับท่อนนี้จะเป็น ท่อนโซโล่นะฮะ จะมีคล้ายๆเหมือนเสียงคล้ายๆแบบเหมือน rewind tape แต่เราจะใช้เทคนิค วันเล่นวันรุ่มก็ได้ฮะ เล่น volume ข้างล่างเพื่อนมองเห็นหรือเปล่า อย่างเงี้ยปิด volume แล้วค่อยๆเล่น สาย3ช่องที่7แล้วก็มา10 12นะครับ7สาย3นะครับ7 10 12 9 7แล้วก็ขยับไปช่องที่9 7 5 2หรือว่าจะดีดปกติไปธรรมดาก็ได้เริ่มต้นที่สาย3ที่7นะ10 12 9 7แล้วก็มาช่องที่9ครั้ง 7 5 2จากนั้นก็มาช่องที่7 9 10แล้วก็10อีกครั้ง ขยับมา12 10 9 7แล้วก็มา9 พุทออฟมา7 5ตอนนี้ต่อไปก็เหมือน intro เลย สาย2นะ พอตรงนี้สาย2ช่องที่8ที่เราดันขึ้นไปก่อนแล้วค่อยดีด แล้วก็มี สาย2ช่องที่6แล้วก็มา8ส่งเข้าท่อนร้องครับก็หมดครับอย่าลืมครับเหมือนตอน intro เลยท่อนนี้มีเฉพาะตอนท่อน ที่เป็นตรงนี้มันเพิ่มเข้ามา ใช้เทคนิคเล่น volume หรือว่าจะเล่นเดี๋ยวติดตรงๆก็ได้ลองดูนะครับ